สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยเนาะ อาจารย์ทยาหายไปหลายเดือนนะ ไปแอบซุ่มซ้อมฝึกวิทยายุทธของตัวเองมานะคะ ช่วงชีวิตคนเรานะคะ ทุกๆคนเลย ในชีวิตหนึ่งที่เราเกิดมาค่ะ เราเป็นมากกว่าหนึ่งอาชีพ เราทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนะคะ อาจารย์ทยาอยากจะบอกว่า ชุดความคิดเดิม ชุดความรู้เดิมแบบเก่าๆที่เรามีอยู่ค่ะ ในทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้ บางความรู้บางชุดความรู้ความคิดเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบัน ฉะนั้นนี่ก็คือที่มาของสิ่งที่อาจารย์ทยาจะมาสอนในคลิปนี้ใน EP นี้นะคะ ก็คือ Print on Demand มันเป็นอะไร จากการทำงานประจำเราอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยในโลกนี้มันมีวิธีการที่เขาสามารถหาเงินกันได้แบบ เฮ้ยไม่ต้องเป็นลูกจ้างก็ได้ไหมทำงานเป็น เรื่องเป็นจริงเป็นจังเลยอะไรแบบนี้ก็คือ print on demand นะ มาดูกันว่ามันคืออะไร อาจารย์ทยาไปซุ่มซ้อมเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเอามาสอนกับพวกเราในคลิปนี้นะคะ เริ่มจากความหมายก่อนเรามาทำความเข้าใจนะอาจารย์ให้ดูนิดนึงว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ทยาออกแบบเองนะจ๊ะน่ารักไหมล่ะเนาะโอเค ไปดูกันไม่พูดเยอะนะคะ เริ่มจาก print on demand ความหมายของมันคือบอกอยู่แล้วว่ามัน print เมื่อมี demand ใช่ไหมถ้ายังไม่มี demand ก็ยังไม่ต้อง print ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ ก็คือ POD เรียกกันง่ายๆนะคะ เรียกกันสั้นๆว่า POD หรือว่า Print on demand นั่นเอง ทีนี้ บางคนยังไม่เข้าใจว่า เฮ้ย มันยังไง มันที่บ้านเราก็มีอ่ะ มันก็เป็นแค่สมมติว่าอยากได้เสื้อกลุ่มเสื้อกลุ่มอะไรแบบนี้อาจารย์ยาใส่เสื้อสมายอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่กลุ่มเนาะ สมมติเรามีทีมทำทีมเวิร์กอะไรแบบนี้ก็ไปจ้างเขาปริ้นเสียอะไรแบบนี้ แต่ที่เมืองไทยเนาะบางทีเสื้อต่อตัวต้นทุนมันสูง ที่อเมริกาบูมมากจ้ะนะอาจารย์ทยาให้ดูตัวอย่างของที่อเมซอนที่อเมริกาอาจารย์ทยาให้ดูเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อธรรมดาตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ที่อเมริกาค่ะคุณ มันเป็นอะไรเป็น niche น่ะคือมันมีเป็นแผ่นซีดี เราเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกว่าอะไรแหละแต่ว่าทันอาจารย์ทยาใช้ทันเกิดทันแล้วก็ไอตัว วิดีโอคาสเซ็ตเทปนะไอตัวเนี้ยเป็นอะไรเขาจับกลุ่มถูกใช่ไหมเป็น niche เป็นกลุ่มของเขาคนที่วัยแบบอาจารย์ทยานั่นเองนะก็คือคนที่จะซื้อเสื้อลายนี้ artwork นี้นะคะ เนี่ยแหละเรียกว่า niche market นะเจาะกลุ่มไม่ใช่ว่า ทำเสื้อที่มันแบบทั่วไปอะไรแบบเนี้ยคู่แข่งก็จะเยอะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะคะว่ากลุ่มที่ลูกค้าที่เราจะเลือกเข้าไปขาย artwork แล้วก็ทำเสื้อแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจัดประเภทลูกค้าเราหรือว่าเราเล็งไว้อยู่ที่ไหนนะฉะนั้นต้องไปหาลูกค้าที่เขามีความต้องการที่อยู่ตรงนั้นนะอย่างเสื้อตัวนี้เป็นยังไงแนวสมัยรุ่น ก่อนๆเลยนะคะ นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือตัวนี้ เสื้อตัวราคา 20 เหรียญ เซง่ายๆเนาะ 19.99 แต่ว่า เรตติ้งไปแล้ว 9,000 รีวิว นั่นหมายความว่ามันขายได้ไป 9,000 ตัวใช่ไหม ทีนี้ ลองคูณดูง่ายๆนะคะ 9,000 อาจารย์เทย่าคูณได้ดู คูณ 20 เซง่ายๆเนาะ อ่ะ 180 อ๋อไม่ใช่ 180,000 180,000 US ดอลลาร์นะ คูณเป็นเงินไทยเบาๆ คูณ 33 นะคะ 5.9 ล้าน เสื้อตัวเนี้ยค่ะ 5.9 ล้าน เขายังไง ไม่ต้องมีแบรนด์เป็นแบบแบรนด์โด่งดังนะคะ แต่ว่า artwork มาโดนใจลูกค้าค่ะ มันก็ขายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้5.9 ล้านเนี่ยมันไม่ได้ได้ที่คนที่ออกแบบนะ เพราะว่ามันมีค่าสินค้าใช่ไหมค่าจัดการของที่ Amazon เขาทำของเขานะคะ แต่ทั้งหลายทั้งปวง เราก็แค่เอา artwork ของเราไปแขวนไว้ที่เว็บไซต์ของเขา แล้วเขาก็จัดการทุกอย่างให้ ส่วนแบ่งอาจารย์เทย่าคิดว่าก็น่าจะประมาณไม่เก๊อะ 40% 30%เนี่ย เสื้อตัวเนี้ยเขาได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเขาจัดการให้หมดตั้งแต่เอาแบบ artwork ไปปริ้นแล้วก็ใส่เสื้อแพ็กเกจส่งถึงมือลูกค้าค่าขนส่งอีก เขาจัดการให้หมด Amazon นะ เราก็แค่ artwork ของเรา แล้วมันก็เป็นกำไร ออกแบบครั้งเดียวนะคุณ คนซื้อ 9,000 กว่าคน ไม่ต้องทำซ้ำด้วย ใช่ไหม เอาแบบไปแขวนไว้เนี่ย ไอ้แบบเนี้ย คนซื้อไปแล้ว 9,000 ยังไงล่ะ Amazing นะ ใช่ไหม Amazing นะคะ การหาเงินหารายได้ บางอย่างเราคิดว่าโหต้องเอาแรงไปแลกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ leverage เลย เรื่องนี้ที่อาจารย์ทยาพูดบ่อยๆ ก็คือทำน้อย ออกแรงน้อย ฉลาด ฉลาดใช้เวลาให้มันคุ้มค่า ออกแรงน้อย แต่มีพลังทวีได้มาก เนี่ยแหละค่ะ คือแบบตัวอย่าง คง get แล้วนะว่า เฮ้ย income มันมาอย่างไง เงินรายได้มันมาอย่างไงนะ อีกแบบหนึ่งที่อาจารย์ทยาจะให้ดู นั่นก็คือรูปแบบนะคะว่านอกจากเสื้อแล้วเนี่ย อย่างของ printify เขามีให้ดูนะ ก็เป็นแบบให้ดูนะ ในแคตตาล็อกเขาจะมีให้เลือกนะคะ เสื้อผ้านะ ไปจนกระทั่งหน้ากากก็มีใช่ไหมที่ก็จะมีเสื้อใช่ไหมเสื้อเชิ้ตเสื้อ hoodie เสื้อมี hood ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อเบสบอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแก้วน้ำนะเราลองดูก็ได้แก้วน้ำนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีแบบหลากหลายให้เลือกมากมายนะส่วน Margin ก็แล้วแต่เราจะ set up ว่าเท่าไหร่นะแต่ส่วนมากอาจารย์ทยาจะให้ cover ทุกอย่าง แล้วก็ที่เหลือเป็น Margin ของเราก็ประมาณ บอกตรงๆนะ ประมาณ 7 US ดอลลาร์ต่อชิ้นที่อาจารย์ทยาจะต้องได้ หรือไม่ก็ 10 US ดอลลาร์นะนั่นก็คือตัวตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทยาอย่างน้อยก็ต้องได้มาละ 300-400 บาทนะนั่นขึ้นอยู่กับ exchange rate ด้วยนะคะ เราเข้าใจกันแล้วเนาะว่า print on demand มันหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะยังไงทำไมคนถึงชอบพูดถึงมันจังเลย ไปต่อกันนะคะทำไมอาจารย์ทยาถึงเลือกประชากรถึงเลือกประเทศที่อเมริกานะ หนึ่งเลย ประชากรประเทศไทยมีเท่าไหร่ 71 ล้านคน ที่อเมริกามีเท่าไหร่ 334 ล้านคนนะ ต่างกัน 5 เท่าคุณ ความเป็นไปได้ อ่ะ ลองคิดดูง่ายๆ เราขายเสื้อให้ได้วันละ 3 ตัว อ่ะ 3 ตัว วันหนึ่ง1,000ถูกไหมเพราะว่ากำไรเราต่อตัว 300-400 บาท ถูกไหมคะ วันหนึ่งก็ได้สัก1,000ค่ะ 30 วันเป็นยังไง ก็ได้แล้ว 30,000 อันนี้คิดแบบ ให้มัน linear คิดมันง่ายๆหน่อยเนาะ ทีนี้ การจะขายเสื้อให้ได้วันละ 3 ตัวเนี่ย กับประชากรของเขาเนี่ย เท่านี้300 กว่าล้าน มันง่ายกว่ามาขายเมืองไทยไหม นะ นั่นก็คือเหตุผลทำไมถึงไปที่ตลาดอเมริกา แล้วก็นอกจากประชากรของเขาแล้วเนี่ย Facility เทคโนโลยี ความพร้อม เขามีมากกว่า เราลองนึกถึงเราก็ได้เวลาเรา จ้าง ที่เมืองไทยนะคะ จ้างเขาไปปริ้นเสื้ออย่างเงี้ย ต้องมีขั้นต่ำใช่ไหมขั้นต่ำแล้วถ้าจะสั่งตัวเดียวแม่งโคตรแพงอ่ะ นั่นแหละค่ะ คือที่มาทำไมเราต้องไปที่นี่ เขาพร้อม แล้วก็นอกจากความพร้อมแล้วเนี่ย เขาสามารถจัดการทุกอย่างเนี่ย ได้อย่างรวดเร็วนะ เทคโนโลยีเขาพร้อมมากที่อเมริกา แล้ว demand มันมี ความต้องการเรามี ฉะนั้นก็แค่ supply ของเข้าไป supply artwork ของเราเข้าไปนะ นั่นก็คือที่มาของทำไมต้องเป็น population หรือว่าประชากรที่อเมริกานะคะ รูปแบบของการทำ print on demand มี 2 แบบนะแบบแรกที่อาจารย์ทยาแนะนำเนาะสำหรับมือใหม่อยากให้มาที่ช่องทางนี้ก็คือ เราอยู่บ้านสวยๆหล่อๆของเราอยู่บ้านเลย นั่งออกแบบนะคะ ออกแบบเพื่อป้อนให้กับ ผู้ให้บริการ เจ้าใหญ่ 3 เจ้านี้เลยนะคะ 3 เจ้านี้เอาไปก่อน 3 เจ้านี้ เจ้าเล็กๆ มีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวค่อยว่ากัน Amazon Teespring แล้วก็ redbubble 3 เจ้านี้เอาไปก่อน จริงๆเขามีอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Etsy นะ แต่ว่าอาจารย์ทยามาช้า เขาไม่ให้บริการที่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง payment อะไรแบบนี้แหละ ก็คือที่เมืองไทยไม่มี ฉะนั้นเราก็เลยเข้าไปไม่ได้นะ แต่ถ้าใครมีสัญชาติที่เป็น citizen ของที่ประเทศอื่นๆ ที่เขามีก็ใช้ได้นะ Etsy ก็ขายดี นั่นก็คือเราป้อนเอา artwork เรา create artwork ของเราเนาะเข้าไปที่ Amazon Teespring แล้วก็ redbubble เขาจะทำการตลาดอะไรของเขาให้เรานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น margin มันก็จะน้อยไปด้วยเนาะ เพราะว่าเขาต้องใช้สิ่งทรัพยากรเหล่านี้ไปทำการตลาดให้เราด้วย แต่ก็โอเคแหละเนาะ เพราะว่าท้ายที่สุดเราก็แค่ออกแบบทิ้งไว้ แล้วก็คนมาซื้อซ้ำอะไรก็ถือเป็น passive income อย่างหนึ่งนะ ทีนี้วันดีคืนดีคนก็เห็น product ของเรา เราออกแบบที่เมืองไทยใช่ไหมสวยๆ งามๆ หล่อๆ ของเราเนี่ย แล้วลูกค้าอาจจะอยู่ที่อเมริกา หรือว่าถ้าเราไปเจาะตลาดที่อังกฤษ หรือว่าที่สเปน ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขามี Amazon หรือว่าที่มีสิ่งเหล่านี้ เขาก็ลากใส่ตะกร้าแล้วก็ซื้อ Amazon Teespring แล้วก็ redbubble ผู้ให้บริการเหล่านี้ เขาก็ print แพ็กเกจส่งให้ลูกค้าของเราไปตามนี้เลยนะ ง่ายๆแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือยังไงจ๊ะ วันดีคืนดีก็มีเงินขึ้นมา ติ้งติ้งเป็นยังไงล่ะ เออ เนาะ นั่นแหละค่ะ คือแบบที่1นะ ที่อาจารย์ทยาแนะนำไม่ต้องยุ่งยาก แบบที่2ค่ะ อยู่บ้านเหมือนเดิม สวยๆหล่อๆนะ แล้วก็สร้างร้านของเราขึ้นมาโดยใช้ shopify อาจารย์ใช้ shopify เพราะว่ามันใช้งานง่ายเนาะ แล้วก็ที่อเมริกาเขาจะนิยมนะ เราสร้างร้านของเราขึ้นมานะ มีเว็บไซต์ของเรา แล้วเราก็ไป merch ไม่ใช่ไป merge สิ ไปใช้ผู้ให้บริการนะ มีคนที่ทำ Print on Demand เจ้าใหญ่เนี่ย ที่อาจารย์ทยาเลือกมามี 2 เจ้าก็คือ printify แล้วก็ printful นะ เราก็เลือกที่ตัวอย่างอาจารย์ทยาทำให้ดูเนาะ เลือกว่าจะเป็นเสื้อ เป็นทีเชิ้ต เป็นเสื้อแขนยาวแขนสั้น เสื้อหนา เสื้อบาง เสื้อกล้าม หรือว่าจะเป็นของใช้ในบ้านอะไรที่มันสามารถปริ้นได้ค่ะ มีแก้วน้ำ มีก็แก้วมักอะไรเงี้ย ซึ่ง margin ก็จะพอๆกันเนาะ ก็เลือกดู มีสติกเกอร์ด้วย อะไรแบบนี้เยอะแยะมากนะ ให้เขาจัดการให้เรานะคะ แล้วก็วันดีคืนดีอีก ร้านของเรา มันเหมือนคล้ายๆ drop ship เนาะ มันคือ drop ship นั่นแหละ วันดีคืนดีก็มีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาที่ร้านของเรา เราก็เซตทุกอย่าง automate ใช่ไหมอัตโนมัติไปที่ printify หรือ printful เขาก็จัดการทำของผลิตของให้เราจ้ะนะ แล้วก็ ส่งของให้ลูกค้าให้เรา ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมค่าขนส่งอะไรเราจัดการของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็แค่จ่ายเงินให้เขาไป เพราะว่าเราจ้างเขาทำของถูกไหมคะ จ่ายเงินให้เขา แล้วส่วนต่างที่เราได้เป็น margin ของเรานะ อาจจะสักเท่าไหร่แล้วแต่ที่เรากำหนดเนาะ300 400 ต่อตัวต่อครั้งนะ ต่อออเดอร์ต่อชิ้น ก็เข้ามา จะเห็นได้ว่าเราออกแบบแค่ครั้งเดียวถูกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะจันทยา ไม่ได้หมายความว่าเราออกทิ้งไว้แค่แบบเดียวนะ แล้วเราก็รอรับเงินไม่ได้นะ เราต้องขยันออกแบบนะ ออกแบบทิ้งไว้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราทำไว้แค่ครั้งเดียว อย่างอาจารย์ทยาออกรูปแมวหมาอย่างเงี้ย ออกไปแค่ครั้งเดียว แขวนไว้นะ เขาไม่มี limit นี่ มันเป็นร้านของเรา เราก็ใส่เข้าไป จะเอากี่สิบแบบร้อยแบบพันแบบอะไรก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ลูกค้ามาเลือกสินค้าเข้ามา แล้วก็ ชำระเงิน แล้วก็เขาจัดการทุกอย่างให้เรา แล้วเราก็รอรับเงิน นั่นแหละค่ะคือ ที่มาของอีแบบ 1 แบบ 2 นะ ที่จะแนะนำก็คือแบบ 1 เนาะ เพราะว่า เขาทำการตลาดให้เรามาที่น้อยนิดนึง แต่ว่าเราไม่ต้องเหนื่อย เพราะตรงนี้เราต้องดูหลายอย่างนะคะ นอกจากเรื่อง keyword แล้วนะ เราดู SEO ด้วยเงี้ยค่ะ การทำเว็บไซต์ให้น่าดู การเขียนบล็อก การทำคอนเทนต์ การทำ Facebook การทำ IG อะไรเงี้ยมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าของเราเหมาะกันแบบไหน อย่างอาจารย์ทยาจะทำแนว spiritual mental health mindfulness อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นลูกค้าที่ มีอายุขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงชีวิตที่กำลังค้นหาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นวัยเด็กๆ อะไรวัยรุ่นเกมเมอร์อะไรแบบนี้ก็ ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่ใช้แอปพลิเคชันที่ใช้ด้วยเนาะอาจจะเป็น IG Twitter อะไรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำการตลาดนะคะ ถ้าเป็นแบบที่2เนาะ อ่ะทีนี้ พอเราเข้าใจแล้ว ทีนี้มาดูนะคะอาจารย์ทยาเสริมนิดหนึ่งนะว่า เฮ้ย digital product เนี่ย มัน ต่างกับไอ้สิ่งที่จับต้องได้ยังไง นะ digital product นะ ถ้าใครอยากเรียนให้มันลึกลงไปอีก อาจารย์ทยาแปะลิงก์ข้างล่างเป็น คอร์สออนไลน์ฟรีๆของอาจารย์ทยาทำฟรีเลย ให้ทุกคนเรียนฟรีนะคะ เรื่อง สร้างรายได้จากการทำ digital product เป็นการ introduction นะคะ ให้ทุกคนเข้าใจว่า digital product เนี่ย ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปอยากบอกจริงๆนะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ไอ้ที่สิ่งที่เรา คิดว่า เขาให้เราไปเรียนมาเนี่ย มันเป็นการตอบโจทย์ของคนในยุค ก่อนๆนะ ถ้าเราจำได้เนาะ สมัยก่อนเป็นยุคเกษตรกรรมใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอุตสาหกรรม พออุตสาหกรรมก็สร้างโรงงาน ทีนี้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาสร้างหลักสูตรเพื่อให้เราไป เรียนเพื่อเซิร์ฟองค์กร เพื่อเซิร์ฟโรงงาน ถูกไหมชุดความรู้ลองดูสิ ที่เราเรียนเนี่ย MBA เราเรียนการจัดการอะไรมาเนี่ย มันเอาไปทำอะไร ไปเซิร์ฟไปทำงานเป็นพนักงานเงินเดือน ให้บริษัทให้เขา สร้างอุตสาหกรรมขึ้นมา แต่ยุคนี้มันกำลังจะไป ยุคใหม่กำลังจะมาดิจิตอลมาแล้ว ถ้าเรายังไม่ปรับตัวนะคะ ไม่เรียนดิจิตอลอาจารย์ยาก็ ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะควรจะเริ่มผันตัวมาทำอะไรแบบนี้ได้แล้วนะ ใครบางคนที่อยากจะหารายได้เสริมเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะ ที่รีบเรียนนะคะ เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะไม่ทันแล้วถ้าปรับตัวช้า ทีนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ Physical Product มันเป็นอะไรที่จับต้องได้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ส่วน Digital Product เนี่ยมันจับต้องไม่ได้ อย่าง Artwork ที่เราส่งไปเนี่ยมันเป็นภาพเป็นรูปภาพส่งไปทาง Wi-Fi ทาง LAN ทางอินเทอร์เน็ตถูกไหมคะ มันไม่ใช่แบบอะไรที่มันจับต้องได้ บางคนจะบอกเสื้อ แต่ว่า Artwork ที่เราออกค่ะ มันเป็นดิจิตอลนะ นั่นก็คือ ความแตกต่างนะแบบที่ 2 มันมีต้นทุนสินค้านะคะไอ้ physical product เนี่ย อย่างจะทำ ร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟเราเปิดร้านกาแฟเนี่ย อย่างแรกเราก็ต้องมีเม็ดกาแฟ เครื่องทำกาแฟ มีร้าน มีหน้าร้าน มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยแก้วเกิลอะไรเยอะแยะไปหมดนะมีต้นทุนสินค้าใช่ไหม ไหนจะอาหารนมเนมอะไรหมดอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันมีอะไรที่ต้องจัดการมากมาย แต่ดิจิตอลมัน เป็นดิจิตอลนี่ มันต้องแค่อาศัย space ในการเก็บแค่นั้นเอง แล้วก็ ไม่ต้องมี สินค้าที่ต้องเน่าบูดเน่าที่มันเสียใช่ไหมไม่ต้องมาคอยบริหารจัดการสั่งออเดอร์อะไรให้มันมากมายนะ แล้วก็ ค่าใช้จ่าย ในการส่งสินค้านะคะ ถ้าเป็นของ ต้องมี Lazada อย่างเงี้ย Shopee อย่างเงี้ย ก็ต้องมีคนเอาไปส่งถูกปะ มีรถ มี Grab มีอะไรแบบนี้ไปส่ง ถ้าเป็น digital product มันไปทางไหน อินเทอร์เน็ต ทาง Wi-Fi ทาง LAN นะ ไม่ต้องมีคนมันมีไหมล่ะ คนไป ถือดิจิตอลไปส่งไม่มีนะคะ ฉะนั้นนี่คือความได้เปรียบของดิจิตอล อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สินค้าคงคลัง ถ้าเป็นการขายกาแฟ อย่างน้อยเราต้องมีเมล็ดกาแฟ มีนม มีน้ำอะไรไว้เลเวลหนึ่งเพื่อเซิร์ฟลูกค้าถูกไหมคะ แต่ digital product ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องมี space อะไรเลย ไม่ต้องมีโกดังอะไรไปเก็บเลย ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นดิจิตอล แค่มีเนี่ยเราเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าเก็บไว้ที่external drive หรือว่า drive อะไรของเราก็ได้นะ หรือเป็นการไปฝากไว้ที่ share drive อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะ ไม่ต้องใช้ space อะไรมากมาย ไม่ต้องไปเช่าให้วุ่นวายด้วยนะ นั่นก็คือข้อได้เปรียบของ Digital Product สุดท้ายนะคะ Margin ค่ะกำไร เนื่องจากว่าไอ้ Digital Product เนี่ยมันไม่มีต้นทุนมากใช่ไหมมันไม่ต้องไปลงทุนอะไรเปิดร้านอะไรมากมาย Margin มันจะสูงกว่านะ ในขณะที่ไอ้ที่เป็นของที่จับต้องได้เนี่ยค่ะ อย่างพวกเนี้ย ต้องมี space ต้องมีไปซื้อมาก่อน จ่ายตังอะไรมันวุ่นวายใช่ไหมจันทยาทำงานโรงงานทำงานอุตสาหกรรม คือธุรกิจแบบเนี้ยมาเยอะ เรารู้ว่าต้องบริหารสินค้าคงคลังอะไรมากมาย แต่ดิจิตอลมันออกแบบวางไว้แปะไว้อย่างนั้นแหละนะที่อาจารย์พูดถึงคือ POD นะ เราเอา Product Artwork ของเราเนี่ยไปไว้ตรงนั้น ฝากไว้กับ Amazon แล้วก็เจ้าที่เขา provide ทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องไปวุ่นวายเขา กำไรก็จะมาหาเราที่มันเป็นส่วนของเราจริงๆนะ นอกจากเขาจัดการอะไรทุกอย่างของเราเสร็จแล้วเนี่ย มันก็เป็น margin ที่เรา set up ของเราเองนะ จะเป็น 30% แล้วแต่นะว่าเราเซตเท่าไหร่นะ นั่นแหละค่ะคือความแตกต่างของมัน แล้วอยากจะให้พวกเราผันตัวเองนะคะ ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดลดอัตราตัวเองลงบ้างนะคะ โลกทุกวันนี้ เรามีอะไรให้เรียนรู้เยอะมาก อย่า ย่ำอยู่กับที่หรือว่าไม่อยากรู้อะไร ลดอัตราแล้วก็เลิกดูข่าว อาจารย์ทยาพูดบ่อย หาอะไรที่มันทำแล้วมัน สร้างคุณค่าสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ดีกว่า ทีนี้ พอพูดถึง digital product อาจารย์ทยาเคยพูดในคอร์สนะคะเรื่อง Cash Flow Quadrant ของคุณโรเบิร์ตคิโยสกิ เขาพูดถึงเงิน 4 ด้าน มันมี 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งที่เป็น Active Income นะ คือเราเอาเวลาไปแลกเพื่อจะได้เงิน อย่างพนักงานเราต้องไปทำงานใช่ไหมต้องไปนั่งให้ครบเวลา 8 ชั่วโมง เพื่อให้ได้เงินเดือนมา กับ Self Employed เปิดร้านขายกาแฟ ก็ต้องมาชง กาแฟ แต่ละแก้วก็จะได้ใช่ไหม1 ต่อ 1 คนมาสั่งกี่แก้วก็ต้องชงตอนนั้นเอาเวลาไปแลก อีกแบบหนึ่ง ก็คือ passive income ที่อาจารย์พูดถึงนะคะ EPOD เนี่ยมันอยู่ใน passive income เราสร้าง product ไว้ครั้งเดียวนะ อาจจะสร้างหลาย ๆ ครั้งค่ะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า เฮ้ย อาจารย์หนูก็ต้องสร้างหลาย ๆ ครั้งปะแต่ครั้งเดียวที่คุณออกแบบอะอย่าลืมนะ ถ้ามันโดนปุ๊บ เขา repeat ซื้อซ้ำคุณไม่ต้องมานั่งผัดกะเพราต่อหรือว่ามาชงกาแฟอีกแล้วนะ เพราะว่าคุณทำไว้แค่ครั้งเดียว เอา product ไปวางตรงนั้น เขาก็แค่มาซื้อ แล้วก็เขาก็ทำของเราของเขาไป แล้วก็ มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเรา นั่นก็คือ passive income นะ สองฝั่งอยากให้ลองคิดดูนะคะว่าทุกวันนี้เราอยู่ฝั่งไหนซะมากกว่านะ ฝั่งที่เอาเวลาไปแลกต้องนั่งรอให้ครบ5 โมงเย็นหรือเปล่า หรือว่าฝั่งนึงว่าเฮ้ยฉันมีอิสระฉันก็จะ create ของฉันอะวันไหนฉันมี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจอยากจะสร้างอะไรแบบนี้ฉันก็สร้าง ก็คนคนหนึ่งเป็นไปได้หลาย quadrant นะอย่าลืม เป็นพนักงานลูกจ้างก็ได้ แล้วก็วันดีคืนดีเสาร์อาทิตย์ก็มาทำอะไรที่เป็น passive income นะลองปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองดูนะอาจารย์ทยาอยากให้ทุกคน มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นก็คือจุดประสงค์จริงๆในการทำคลิปนี้นะคะก่อนจะจบ introduction นะอาจารย์ทยา take note ให้นิดหนึ่งนะคะเรื่องลิขสิทธิ์ ที่อเมริกาเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่า copyright trademark เป็นอะไรที่ สำคัญให้ความสำคัญมากนะเขาไม่ยอมรับการละเมิดบางคนอาจจะ งงนะคะว่าเฮ้ยก็แค่ไป copy อะไรแบบนี้มาได้หรือเปล่าเงี้ยแค่คำพูดหรือว่า word phrase หรือว่าวลีอะไรแบบเนี้ยที่มัน บางทีเขาจดลิขสิทธิ์แล้วเอามาใช้อะ ไม่ได้นะทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ใช่ว่าอยากจะเขียนอะไรก็เขียนนะต้องมีการเช็คนะเดี๋ยวไปเรียนกับอาจารย์ทยาอาจารย์ทยาจะสอน step by step เลยทำตามอาจารย์ทยาแล้วจะ ทำ artwork ไปขายที่อเมริกาแล้วก็ขายได้ด้วยนะ ลิขสิทธิ์เรื่องหนึ่งสำคัญ เรื่องต่อมาต้องเอาจริงแล้วก็มุ่งมั่นนะบางคนออกแบบมาสักรูปสองรูป แล้วก็มาถามอาจารย์ทยาว่า ไม่เห็น work เลยไม่ได้เลย คือจะบอกนะอาจารย์ทยาออกแบบวันหนึ่งอะ30 แบบ แล้วก็ลงในแต่ละแพลตฟอร์ม1 ต่อ 1นะคะคุณคือเราต้องเอาจริงแล้วก็มุ่งมั่น คือในวิชานี้ในคอร์สนี้อาจารย์ทยาจะสอนเลยว่าเฮ้ยเราจะหาไอเดียยังไงทำให้มันได้เยอะๆแล้วก็มีคุณภาพนอกจาก quantity แล้วเนี่ยต้องมี quality ด้วย ปริมาณและคุณภาพให้มันได้ด้วยเพื่อที่จะโดนใจลูกค้าลองไปคิดดูว่าคนอเมริกันเขาทำอะไรกันหรอลองแอบไปส่องเขาดูมี tool ที่ช่วยดูด้วยว่า อันไหนเทรนด์มันมาคนอเมริกันเขาสนใจอะไรกันนะ วันพ่อวันแม่วันลูกวันแมววัน หมาวัน celebrate เขา celebrate อะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยวัน camping วัน trekking วันอะไรเขาเยอะมากค่ะฉะนั้นเราต้องหาข้อมูล ก่อนที่จะทำหา research สำคัญมากนะคะ keyword ยังไง SEO ยังไงเงี้ยสำคัญเพื่อที่คนจะได้มาเจอ Product ของเราแล้วก็ซื้อเราซื้อซ้ำๆด้วย โอเคเรื่องที่3ความมีวินัย จะขี้เกียจไม่ได้นะต้องมีวินัยวันหนึ่งฉันต้องได้ ทำ checklist ไว้เลย check sheet ไว้เลยนะคะว่าวันหนึ่งวินัยของเราเนี่ยวันหนึ่งเฮ้ย30แบบต้องลงเท่านี้เท่านี้เท่านี้ต้องได้ทำไปเผื่อก็ได้เขียนบล็อกเขียนอะไรทำเว็บไซต์หรือว่าทำอะไร ทำจริงๆจังๆมีวินัยเรื่องสำคัญนะเพราะว่าบางคนเหลาะแหละแล้วก็มาถามว่าไม่เห็นสำเร็จเลยท้ออะไรเงี้ยไม่ได้อย่าลืมนะคะว่า ความมีวินัยเนี่ยมันสร้าง หลายคนขึ้นมานะสร้างคนขึ้นมาเยอะมากนะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือการมีวินัย เอาจริงเอาจังกับตัวเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนะที่จะเน้นย้ำอยู่ประจำเลยก็คือการ อย่าหยุดเรียนรู้ใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอนะความรู้มันมีเยอะมากนะแถมท้ายนิดนึงนั่งสมาธิมันช่วยให้เรา มีจิตใจที่ดีแล้วก็สมองมันจะเคลียร์นะการ create อะไรแบบนี้บางทีมันต้องใช้ inspiration และนั่นแหละค่ะนั่นก็คือ introduction ของคอร์สนี้ที่อาจารย์ทยาตั้งใจทำนะติดตามแต่ละ EP อาจารย์ทยาจะสอนแบบจับมือทำเลยนะคะ1 step 2 step ทำยังไงทำยังไงทำยังไงควรทำอะไรเป็น step step นะคะไม่ใช่ว่า move ไป move มาอะไรแบบนี้ทำตามนี้แล้ว เชื่อตามอาจารย์เดินตามทางอาจารย์ทยาเนี่ย แล้วเราจะสามารถผลิต artwork เพื่อไปขายต่างประเทศและมันขายได้จริงๆนะแล้วเดี๋ยวไปเรียนกับอาจารย์ทยาใน EP ต่อๆไปนะคะแล้วเจอกันค่ะขอให้มีความสุขเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ